สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่น หวยทิพย์นะคะหวยทิพย์ หวยทิพย์งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอามานำเสนอท่านผู้ชมให้พิจารณา ให้เอาไปวิเคราะห์ เพื่อ เป็นแนว แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ เลขเด่นหวยทิพย์งวดนี้ เลขหน้าปกมาตรงกันกับเลขใบแทรกนะคะ สี่สองเนาะ นี่ค่ะ เลขสี่สอง เลขใบแทรกของเขามาบนมาสี่สอง นะคะ ให้ท่านพิจารณาเลขใบแทรกก่อนนะคะ งวดที่แล้ว เด่นสองเข้านะคะ งวดนี้เขาเด่นสามเนาะ งวดที่แล้วตัวเด่นเข้า ก็คือสอง เนาะ เลขใบแทรก แต่ว่าเลข หน้าปกเขามาตรงนี้นะคะ งวดที่แล้ว เขาก็เด่นสองเช่นกันหน้าปก นี่ค่ะ แต่ว่ามันกลับกันเนาะ ออกห้าสอง มาพิจารณาเลขใบแทรก เด่นสี่กับสอง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หก เต็งสี่นะคะ เต็งสี่ แต่ว่าตรงนี้ มาสาม หรือจะเป็นตัวนี้ไหม เนาะ ถ้าตัวนี้ใส่กับตัวนี้ ก็ลองเอาไปพิจารณางวดนี้มาสี่สองนะคะ ตัวเด่นของหวยทิพย์ บนสำหรับเลขบนเนาะ ถ้าเราไปเทียบกับเลขใบแทรกนั้น คงจะเป็นเลขสี่กับเลขสามเนาะ เป็นเลขสี่กับเลขสามนะคะ เราเอาไปพิจารณาดู เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขข้างในของ เลขหวยทิพย์ หวยทิพย์นี้มาจากหนังสือ หนังสือเลขทิพย์นะคะ สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หก บนนะคะ ส่วนเลขล่างนั้น มา ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า แล้วก็ศูนย์หก อันนี้เป็นหวยรายวันนะคะ งวดนี้หวยออกวันจันทร์ มาดูเลขเด่นของหวยทิพย์นะคะ ดาวเด่น สองสี่สามนะคะ งวดนี้ถ้า เลขหกเป็นเลขห้านี้ก็คือเข้าทั้งสามตัวเนาะ แต่ว่าออกเข้าสองตัว เข้าสองกับสาม เลขออก สาม ห้าสองนะคะ งวดนี้มาสองสี่สาม งวดนี้มาสองสี่สาม งวดที่แล้วเข้า สองตัว แต่ว่า ตัวเลขข้างในก็เด่นสี่นะคะ ของหวยทิพย์ ท้าวเวสสุวรรณเด่นสี่มีสี่ศูนย์สี่หก เก้าสี่ศูนย์ เก้าสี่หก เลขล่างส่วนมากของเขาจะมาศูนย์นะคะ มาศูนย์มีศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะคะ บางทีบางคือบางทีก็อาจจะขึ้นบนนะคะ ท้าวเวสสุวรรณมาสี่ ส้มฉุนงวดที่แล้ว เด่นสองงวดนี้ก็ยังเด่นสองเหมือนเดิมนะคะ ออกห้าสองเนาะ ส้มฉุน ออกห้าสอง งวดนี้ ก็ยังเด่นสองเหมือนเดิม นะคะ มาดูเรื่องเอ เลขหางประทัดนะคะ เลขหางประทัดมาแปดมาไม่เหมือนเพื่อน หางประทัดมาแปด มีแปดสามกับแปดห้าเด่นแปดนะคะ ส่วนมากเลขเขาจะเด่นสี่สองสี่สามนะคะสี่สอง สี่สามแล้วก็สี่ห้านะคะ อย่างคำชะโนดอย่างนี้ก็มาสี่สอง สี่สามแล้วก็สี่ห้า เอาไปพิจารณาตัวเด่นนะคะ ตัวเด่น งวดที่แล้วตัวเด่นเขาก็เข้าเนาะ งวดนี้ ตัวเด่นของเขาจะเข้าหรือไม่เนาะ ตัวเด่นของเขางวด นี้มาสองกับสี่ งวดที่แล้วส่วนมากจะมา มาสามมาสองนะคะ มาสองมาสาม พี่จุกงวดที่แล้วไม่เข้านะคะพี่จุกพี่จุกงวดนี้มาสองสองแปดสองเก้านะคะ มาดูพญาคันคากงวดที่แล้วเข้าพญาคันคากนี้ตัวตัว ตัวเด่นของเขาเข้าเสมอนะคะเข้า เข้าทุกงวดนะคะ นี่ค่ะ ตัวเด่นของเขามาสามนะคะสามเข้าแต่ว่าตัว เต็งโต๊ดนี่ ยังไม่เข้าเท่าไหร่เนาะ ยังไม่เข้าเท่าไหร่ เลขเด่นคำชะโนดงวดที่แล้วเข้านะคะ เลขเด่นคำชะโนดเข้า นี่ นี่เข้าตัวนี้นะคะ มาดูงวดนี้ คำชะโนดคำชะโนดตัวเด่นของเขามา มาสี่นะคะ มาสี่กับเก้า มาสี่กับเก้า เอาพญาคันข้าง คำชะโนดนะคะมาสี่สองนะคะ นี่ส่วนมากเลขเขาจะเด่นสี่สองนะคะเนี่ยบนนะคะเนี่ย บนสี่สองสี่สามเนาะ มาดูเลข คำชะโนดก็ยังมีสี่สองสี่สามเหมือนเดิมนะคะ นี่ งวดที่แล้วมา สามมาสามห้าเนาะ ก็มามาออกตรงนี้ งวดที่แล้ว มางวดนี้ มาสี่ สองสี่สามสี่ห้า เต็งสี่สองนะคะ เลขหางประทัดมาไม่เหมือนเพื่อน มาแปดห้า มาแปดสามแปดห้าเต็งแปดนะคะ คำชะโนดสี่กับสองจะเข้าหรือไม่เนาะ ซึ่งมาตรงกันกับเลขพี่จุกเนาะมาตรงกันกับเลขพี่จุกพี่จุกก็มา สองพญาคันคาก มาสี่เก้านะคะ พญาคันคากมาสี่เก้า มาดูเลข โครงสร้างนะคะ เลขโครงสร้างเนาะ ของ หวยทิพย์นี้ไม่ค่อยจะเข้าเนาะ เราน่าจะเอาตัวเด่นไปจับคู่เนาะ เอาตัวเด่นไปจับคู่ดีกว่านะคะ ก็คืองวดนี้เขาเด่น สี่กับสองเนาะ เด่นสี่กับสอง มา งวดนี้โครงสร้างของเขา จะเข้าหรือไม่เนาะก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ เลขเด่นงวดนี้ของ ของเลขหวยทิพย์นี้แอดคิดว่าเลขหน้าปกคงจะเข้าเนาะ เพราะว่าตัวเด่นของเขาเข้าทุกงวดเลย นะคะท่านควรเอาไปพิจารณานะคะ ตัวเด่นของเขานี่ก็คือสี่แล้วก็ศูนย์หรือจะเป็นตัวนี้ นะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะสวัสดีค่ะ